ไอ้เหี้ยเจ็บจู ไอ้ยี่มึงชนะกูมาวันนั้นมึงทำเท่เหรอวะ ไอ้สัสจะไม่แพ้กันเลยนี่หว่ามึงอ่ะ มึงรู้จักคอนเทนต์นะ แล้วมึงรู้ป่ะ กูใคร กูนั่นไลเฮียในนามกู MC EX อยากท้าเทพทูไฟ ดอท เอ วางตาให้ไปเกียรติยุทธภูมิหน่อยตัวกูนั้นไม่เก่งหรอกแต่ทีมกูแม่งบอกโอรี่รู้จักไหมเทพทู เดี๋ยวจะสอนเชิงมือให้รู้จัก เฮ้ย มึงมีคมกิจด้วยนี่หว่า ซับนุบนุบเบนฟูสปิริตอะวะ ฮะ ฮะนี่ ที เค แล้วไง จับกูให้ทันนะกูเป็นเนเจอร์โปรเฟต แต่เขาบอกว่ากูอะไล่เฮียถอยหยาบ แต่จิตใจกูนางฟ้า ไม่ค่อยเจ๋งหรอก แต่กูท้ามึงได้นะ ตามมา <laughs> เอ้ย เอ้ย โถไอสัตว์ทามัดถ้าเป็นคุยแค่รีบนุบอย่างงั้นกูว่าขี้หมีมึงเป็นเด็กกะโหลกกะลาธรรมัดมึงได้แค่ทีมเท่านั้นแหละลำพังยังขาเบียดอยู่เลยธรรมัดฮุกคุยก็ธรรมดาไอเด็กธรรมัดก็ที่เรียกมาแพ้โกนหนวดไหมธรรมัดเอ้ย